ลัคนาราศีตุลหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ถึง สิบห้า พฤศจิกายน ดาวเสาร์เป็นดาวแห่งการสร้างเนื้อสร้างตัว ย้ายจากภพแห่งอุปสรรคปัญหา กลับมาอยู่ในภพแห่งการริเริ่มใหม่ กุมกับดาวคู่มิตรใหญ่ การงานหรือการดำเนินชีวิตที่เคยติดขัดจะคล่องตัวขึ้น มีเกณฑ์ซื้อบ้านซื้อรถใหม่ แต่ก็จะเหนื่อยขึ้น เพราะภาระหนี้สินเพิ่ม แต่ชีวิตก็สะดวกสบายขึ้นด้วย ดาวพฤหัสส่งผลดีต่อดวงชะตา เหนื่อยแค่ไหนก็มีแรงกายแรงใจสู้ ผู้ใหญ่ก็เมตตาสนับสนุน เดือนนี้ดาวประจำตัวเดินดีตลอดเดือน มีศักยภาพสูงในการทำงาน แต่ดาวการเงินอยู่ในภพวินาศ กังวลเรื่องเงิน เรื่องหนี้สิน แต่ก็มีเงินใช้ เพราะดาวแห่งความสำเร็จอยู่ในภพการงาน ก่อนย้ายมาเป็นเกษตร ยังไงก็หาเงินได้สำเร็จ มีโชคลาภด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ ดาวเสาร์เดินถอยหลัง ย้ายกลับเข้าราศีกุม ในวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมนี้ ดาวเสาร์เป็นดาวใหญ่ เมื่อย้ายก็จะส่งผลต่อ สิบสอง ลัคนาราศีค่ะ
คลิปนี้เป็นการทำนายดวงโดยใช้หลักของโหราศาสตร์ไทยมาผสมกับการอ่านไพ่ทาโร่ค่ะ จะเป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ ถ้าคุณสนใจจะดูดวงส่วนตัวก็สามารถทักไลน์มานัดคิวกันได้ ไลน์ ไอ ดี ก็แปะเอาไว้ให้แล้วตรง description ค่ะ เกดทำนายดวงโดยอ่านจากสถิติให้ฟังนะคะ ไม่ได้มีญาณหยั่งรู้นะ ก็คือถ้าดวงดาวเดินแบบนั้นแบบนี้ หรือว่ามีไพ่ใบนั้นใบนี้ขึ้น ตามสถิติแล้วเคยเกิดอะไรขึ้นบ้าง ก็จะนำมาเล่าสู่กันฟัง ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ คุณอาจจะตรงตามสถิติหรือไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ คลิปนี้เป็นดวงการงานการเงินล้วนๆ ถ้าคุณสนใจจะดูดวงความรัก มีอีกคลิปแยกไว้ให้ต่างหาก สามารถเข้าไปหาดูได้ในเมนู playlist ค่ะ
เริ่มต้นการทำนายตามหลักโหราศาสตร์ไทยกันเลยนะคะ ชาวตุลลัคนาของคุณอยู่ตรงนี้ที่เขียนว่าตุล ดาวพระเสาร์เนี่ยเป็นดาวที่มาจากภพเรือนแห่งความมั่นคง ภพเรือนแห่งการสร้างเนื้อสร้างตัว แล้วก็ยังเป็นภพเรือนอสังหาด้วย ก่อนหน้านี้สถิตอยู่ในราศีมีน เป็นภพเรือนแห่งอุปสรรคปัญหา ดังนั้นการสร้างเนื้อสร้างตัว การลงหลักปักฐานในชีวิตเนี่ยมันไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่ มันมีอุปสรรคปัญหาให้ต้องแก้ไขอยู่เนืองๆ หรือบ้านหรือว่ารถเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะต้องซ่อมแซมอยู่บ่อยๆ บางทีซ่อมแล้วก็ต้องซ่อมอีก ทีนี้พอดาวย้ายเนี่ยย้ายเข้ามาอยู่ในภพเรือนที่ดี เป็นภพเรือนแห่งการริเริ่มใหม่ด้วย กุมกันกับดาวคู่มิตรใหญ่อีกด้วย ทำให้การดำเนินชีวิตของคุณจะราบรื่นขึ้น ก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าเคยติดขัดติดขัดในเรื่องการงานอะไร การงานก็จะคล่องตัวขึ้น หรือว่าถ้าเกิดว่าคุณมีปัญหาในเรื่องของบ้านรถนะคะ ที่มันต้องซ่อมนะคะ ซ่อมแล้วก็ยังใช้ได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็อาจจะเจอช่างดี ซ่อมแล้วดีขึ้นแบบไม่ต้องมาเสียอีก ไม่ต้องมาวุ่นวายใจอีก หรือบางทีอาจจะเปลี่ยนไปเลย อย่างเช่นรถมันซ่อมแล้วซ่อมอีกมาหลายครั้งแล้วไม่ไหวแล้วซื้อใหม่มันไปเลยดีกว่า ก็มีเงินซื้อ หรือว่าอาจจะมีเงินซื้อบ้านใหม่นะคะ มีเกณฑ์เหมือนกันที่จะได้บ้านใหม่รถใหม่ เพราะว่าดาวอสังหาย้ายเข้าสู่ภพเรือนแห่งอะไรใหม่ๆค่ะทีนี้เดือนนี้เนี่ยทางด้านดาวการเงินของคุณเนี่ยจริงๆอยู่ในภพเรือนเสียหายนะคะ แต่ว่ามาผสมกันกับดาวพฤหัสแล้วก็ดาวพระเกตซึ่งส่งผลดีกับดวงชะตาเนี่ยนั่นแปลว่าคุณมีเงินที่จะซื้อบ้านใหม่รถใหม่ แต่พอดาวมันอยู่ในภพเรือนวินาศเนี่ยมันทำให้คุณกังวล คือบางทีมันก็จำเป็นที่จะต้องซื้อนะคะ รถเนี่ยโอ้มันอาจจะเก่ามากแล้วนะ มันจำเป็นแล้วแหละที่จะต้องมีรถคันใหม่เพราะซ่อมแล้วซ่อมอีกนะคะน่าปวดหัวนะ ทีนี้พอซื้อไอ้เงินซื้อนะมี เงินดาวนะมีแต่ว่าบางทีเราก็กังวลแล้วเราจะผ่อนได้ตลอดรอดฝั่งไหม อย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องของความกังวลมากกว่าเป็นเรื่องของการที่ไม่มีเงิน คือการที่ดาวการเงินอยู่ในภพเรือนเสียหายเราต้องดูด้วยว่าแล้วดาวประจำตัวคุณอยู่ไหน แล้วมีดาวตัวช่วยไหม ซึ่งดาวประจำตัวของคุณเนี่ยอยู่ในภพเรือนที่ดีตลอดทั้งเดือน ดาวตัวช่วยก็คือดาวพฤหัสส่องแสงถึงดวงชะตา ดาวพฤหัสเนี่ยก็เป็นดาวที่มาจากภพเรือนแห่งสังคมเพื่อนฝูงด้วย เข้าไปอยู่ในภพเรือนแห่งผู้ใหญ่ ก็โดดเด่นทั้งสังคมเพื่อนฝูง พวกพ้องผู้ใหญ่ก็ช่วยเหลือคุณดี ทำให้ถึงแม้ว่าคุณจะมีความกังวลในเรื่องของการเงิน แต่มันก็จะมีตัวช่วยมีคนรอบข้างที่คอยสนับสนุนคอยให้กำลังใจคอยหยิบยื่นมือมาช่วยเหลือเพื่อที่ทำให้คุณสามารถที่จะคลายกังวลได้ว่าโอเค คุณจะมีศักยภาพในการที่จะผ่อนชำระนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านใหม่รถใหม่ตรงนี้ได้ ดาวอีกดวงหนึ่งที่โดดเด่นก็คือดาวแห่งความสำเร็จ ซึ่งดาวดวงนี้ก็เป็นดาวโชคลาภด้วย ในช่วงครึ่งเดือนแรกสถิตอยู่ในราศีกรกฎก็เป็นภพเรือนที่ดี เป็นภพเรือนการงาน ทำให้หยิบจับการงานอะไรก็สำเร็จหมด ปัญหาการงานก็คลี่คลาย ครึ่งเดือนหลังมาเป็นเกษตร การที่ดาวโชคลาภและความสำเร็จเป็นเกษตรเนี่ย ถึงแม้ว่าดาวการเงินคุณจะอยู่ในภพเรือนเสียหาย แต่คุณก็ยังหาเงินได้สำเร็จ แถมยังมีโชคลาภก้อนโตในช่วงครึ่งเดือนหลังอีกด้วยค่ะ ซึ่งโชคลาภอาจจะมาจากบุตรบริวาร เพราะหรือว่าสัตว์เลี้ยง เพราะว่าดาวบุตรบริวารสัตว์เลี้ยงเนี่ยเป็นเกษตร เล็งไปที่ดาวโชคลาภ หรือโชคลาภอาจจะมาจากผู้ใหญ่หรือว่าสังคมเพื่อนฝูง เพราะว่าดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์สัมพันธ์ดีกับภพเรือนผู้ใหญ่แล้วก็กับดาวสังคมเพื่อนฝูง ดังนั้นโชคลาภเนี่ยก็มาหลายทิศทางนะคะ มีโอกาสดีโดดเด่นมากๆเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภ ถึงแม้ว่าจะมีภาระหนี้สินเพิ่ม และโชคลาภที่ได้มาอาจจะไม่ใช่ก้อนโต ถึงขนาดที่จะปลดหนี้ได้ทันที แต่ว่า ก็ทำให้คุณสบายอกสบายใจในเรื่องของการเงินได้ดีขึ้น แล้วก็ชีวิตของคุณก็จะสะดวกสบายมากขึ้นด้วยกับการที่คุณมีบ้านใหม่รถใหม่ หรือบางทีคุณอาจจะไม่ถึงขั้นซื้อบ้านใหม่ซื้อรถใหม่ แต่ว่าคุณอาจจะมีอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรบางอย่างอ่ะที่เข้ามาช่วยอำนวยความสะดวกในการใช้ชีวิตของคุณนะให้ชีวิตของคุณมันดำเนินไปอย่างสบายมากขึ้นราบรื่นมากขึ้น ในเรื่องของการงานเนี่ยเมื่อกี้ที่บอกไปนะคะว่าดาวแห่งความสำเร็จเนี่ยอยู่ในภพเรือนของการงาน ดังนั้นการงานถ้าเคยมีปัญหาปัญหามันก็คลี่คลายไปแล้วก็สามารถทำให้สำเร็จได้ด้วยดี ในเรื่องของคนรอบข้างก็โดดเด่นทั้งเจ้านายเพื่อนร่วมงานลูกน้องถือว่าอยู่ในจุดที่ดีหมดผู้คนรอบข้างเนี่ยช่วยเหลือคุณดีมากๆค่ะ
ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายกันต่อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของ Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
มาต่อกันที่ไพ่นะคะ เริ่มต้นที่ไพ่ใบแรกเป็นตำแหน่งของงาน ได้ไพ่แห่งการคลี่คลายปัญหา ไพ่หกดาบนะคะ ก็คือปัญหาไม่ว่าจะเจอเจออะไรก็ตามอย่างที่บอกไป ดาวแห่งความมั่นคงในชีวิต ดาวแห่งการสร้างเนื้อสร้างตัวเนี่ย เข้าไปอยู่ในภพเรือนเสียหายนะคะ พอย้ายกลับมาอยู่ในภพเรือนที่ดี ก็เลยทำให้การสร้างเนื้อสร้างตัว การลงหลักปักฐานเนี่ยมันราบรื่นขึ้น การดำเนินชีวิตเนี่ยมันสะดวกสบายมากขึ้น ปัญหาก็คลี่คลาย ปัญหาทางด้านการงานไม่ว่าจะเจอเจอกับปัญหาอะไรนะคะ มันคลี่คลายไป ทางด้านในตำแหน่งการเงินได้ไพ่ราชาถือดาบ ราชาดาบแปลว่าก็มีปัญหาทางด้านการเงิน แต่ว่าราชาเนี่ยเป็นไพ่ของผู้ชนะ ดังนั้นคุณอาจจะมีความกังวลใจในเรื่องของการที่คุณจะต้องใช้เงินก้อนโตซื้ออะไรบางอย่าง แต่ถ้าดูดวงดาวผสมก็คือซื้อบ้านซื้อรถนะคะ หรือซื้อข้าวของใหญ่ๆ ข้าวของเครื่องใช้ใหญ่ๆ อาจจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าใหญ่ๆ ที่เอามาใช้ในบ้าน เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับชีวิตของคุณนะแต่ว่ามันก็ต้องใช้เงินเยอะใช้เงินก้อนเนี่ย มันก็มีความกังวลใจอยู่เหมือนกัน แต่คุณก็หาเงินมาใช้จ่ายตรงนี้ได้ แล้วพอได้ไพ่ผู้ชนะก็คือคุณก็เอาชนะความกังวลใจตรงนี้ได้ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของคนที่เด็ดขาด ก็คือเมื่อคุณตัดสินใจเด็ดขาดแล้วว่ามันจำเป็นต้องซื้อ ก่อนหน้านี้เนี่ยคุณอาจจะเอ๊ะ ซื้อดีไม่ซื้อดีนะ หรือว่าเปลี่ยนตรงนั้นดีไม่เปลี่ยนตรงนี้ดี คือจะซื้อหรือจะซ่อมดีเนี่ยบางทีมันกังวลใจนะ ก่อนหน้านี้ตัดสินใจไม่ถูก ตอนนี้จะเด็ดขาดแล้ว แล้วเราก็รู้สึกว่าเออเราก็คิดมานานแล้ว เราไม่ได้ใจเร็วด่วนได้ในการที่จะตัดสินใจใช้เงินก้อนตรงนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องอาจจะกังวลเล็กน้อย แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็เชื่อมั่นว่าเราตัดสินใจถูกในการที่จะซื้อของใหญ่ๆ หรือในการที่ใช้เงินก้อนในจุดนี้ค่ะ ต่อมาเป็นเรื่องของโชคลาภ อันนี้สวยมาก ได้ไพ่สิบเหรียญเลย ดังนั้นคุณมีโอกาสที่จะได้โชคลาภแบบว่าถูกหวยรวยเบอร์ หรือโชคลาภที่มาจากหลายๆแหล่งตามที่บอกไป ไม่ว่าจะเป็นจากผู้ใหญ่นะคะ ผู้ใหญ่ให้โชค เพื่อนร่วมงานให้โชค บุตรบริวารสัตว์เลี้ยงให้โชค เป็นไปได้ในหลายทิศทางเลย ไพ่ใบนี้ถือว่าเป็นไพ่เงินก้อนโตด้วยนะ ดูดวงดาวอาจจะไม่ได้โดดเด่นว่าเป็นเงินก้อนโต แต่ถ้าดูไพ่ผสมมีโอกาสทีเดียวค่ะ ที่จะได้โชคลาภที่เป็นเงินก้อนโตค่ะ สุดท้ายไพ่จบไพ่สรุปนะคะเป็นไพ่ชิวๆดังนั้นถึงแม้ว่าการเงินของคุณเนี่ยมันจะมีปัญหานะคะดาวการเงินอยู่ในภพเรือนเสียหายแต่ว่าการงานของคุณดีปัญหาคลี่คลายการดำเนินชีวิตของคุณดีมีความสบายสบายนะคะแล้วก็คุณก็มีในเรื่องของโชคลาภที่เข้ามาช่วยถึงแม้ว่าคุณจะมีรายจ่ายเยอะแต่โชคลาภก็จะเข้ามาทำให้คุณมีความรู้สึกสบายอกสบายใจเพราะฉะนั้นชีวิตในช่วงนี้ถือว่าชิลๆสบายๆนะคะแล้วก็อะไรก็ตามที่เคยอยากได้มานานเนี่ยไพ่เป็นเป็นไพ่ของความสมหวังนะที่เคยอยากได้มานานเดือนนี้ก็มีโอกาสที่ซื้อเอามาเป็นของตนเองได้ค่ะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะไพ่ใบนี้บอกว่าสุขภาพแข็งแรงดีค่ะ
สำหรับท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยายเกดเป็นนักเขียนนิยายด้วยค่ะใช้นามปากกาว่ากอใจมีนิยายวางขายอยู่ในเว็บเมปอีบุ๊กค่ะลิงก์ของเว็บก็แปะเอาไว้ให้แล้วอยู่ตรงคอมเมนต์ใต้คลิปนี้แหละค่ะส่วนท่านที่สนใจฟังนิยายเสียงเกดก็มีคลิปนิยายเสียงด้วยนะคะอยู่ในช่องกอใจนักเขียนค่ะสามารถเข้าไปติดตามรับฟังกันได้นะคะฝากติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ